สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป เรื่องของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันแล้วก็เชียร์มาสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถ แอดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับนะฝากกันด้วยทั้งสามลิงก์นะครับ โอเคมาเริ่มกันที่เรื่องแรกของสโมสรแมนยูเรานะครับ ก็เป็นการอัปเดตเรื่องของ วิกเตอร์เดนเลิฟนะครับแนวรับที่มีปัญหาในเกมพบกับนอริชซิตี้นะครับ ซึ่งทางสโมสรเนี่ย มีการยืนยันนะครับเรื่องของความคืบหน้า ของลินเลิฟนี่แหละ ตามรายงานเนี่ยบอกว่าลินเลิฟเนี่ยกำลังเข้ารับการตรวจในหลายด้านนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนนะครับแต่เขาเนี่ยก็ฟื้นตัวได้ดีนะครับจากสิ่งที่เกิดขึ้น กับเกม ที่พบกับนอริชซิตี้หลังจากนั้นเป็นต้นมานั่นแหละนะก็ดูดีขึ้นแล้ว อาการทั้งหมดเนี่ยมันก็บ่งบอกได้อย่างชัดเจนนะครับว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า นะครับที่มีการระบาดภายในสโมสรไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยนะครับ อาการบาดเจ็บของลินเลิฟหรือว่ามีปัญหาของลินเลิฟเนี่ยมันก็อีกส่วนหนึ่ง มันเป็นอาการจากเกมที่พบกับนอริชซิตี้นั่นแหละก็จะมีการตรวจกันแบบถี่ถ้วนส่วนเรื่องของโควิด สิบเก้า ก็อีก นักเตะอีกกลุ่มหนึ่งอะไรประมาณนั้นหรือว่าทีมงานอีกกลุ่มหนึ่งแล้วกันนะครับนี่คือการยืนยันจากสโมสรนะ โอเคนี่ครับนี่คือเรื่องแรกที่มาฝากกันนะครับส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็ตอนนี้นะครับ Skybet นะ ก็เป็นบริษัทรับพนัน แบบถูกกฎหมายของอังกฤษเนี่ยหรือว่าบ่อนรับพนันแบบถูกกฎหมายของอังกฤษเนี่ยได้มีการจัดอันดับทีมเต็ง ใน ยู ซี แอล นะครับซึ่งตัวเต็งเนี่ยอันดับหนึ่งเป็นซิตี้นะครับทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่แหละ แล้วก็เต็งสองเนี่ยเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับเต็งสามเป็น Liverpool นะครับเต็งสี่เป็น chelsea นะแล้วก็เต็งห้าเป็น เปแอสเช นะครับ ส่วนแมนยูเราเนี่ยอยู่เต็งแปดนะครับจากสิบหกทีมนะครับแล้วก็ ส่วนสองทีมสุดท้ายเนี่ยใน list นะที่ Skybet เขาจัดมาเนี่ยก็เป็นเซาบวก แล้วก็ลิสบอนนะครับ ตัวเต็งก็น่ากลัวทั้งนั้นแหละนะครับทั้งซิตี้ทั้งบาเยิร์นทั้ง Liverpool แล้วก็ chelsea นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็เป็นเรื่องราวของอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับก็ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับทางราล์ฟ รังนิกก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าถ้าเกิดคุณอยากย้ายคุณก็เข้ามาบอกผมแบบตรงๆเข้ามาบอกทีมงานบอร์ดระดับสูงหรือว่าทีมงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการย้ายทีมแบบตรงๆได้เลยนะครับ เอเย่นก็ออกตัวชัดเจนนะครับ เรื่องของนักเตะเราก็ยังไม่ชัดเจนหรอกเพราะนักเตะยังไม่ได้พูดอะไรนะครับแต่ว่า มันก็สามารถเชื่อมโยงการย้ายทีมได้อยู่นะฮะ ในช่วงมกราคมนะครับซึ่งตอนนี้มันมีหลายๆทีมแหละที่ให้ความสนใจ ทั้งในลีกสเปนลีกอิตาลีนะครับแล้วก็ในอังกฤษนะครับ ซึ่งตามรายงานออกมาเนี่ยนะฮะ ตามรายงานออกมาจากยูโรสปอร์ตนะครับรายงานออกมาว่าแอตมาดริดเนี่ยพร้อมที่จะดึงตัวมาร์ซิยาลมาเสริมแนวรุก ในช่วงตลาดซื้อขายในช่วงมกราคมนี้ครับ โดยวางแผนที่จะติดต่อ Manchester United เพื่อดูถึงความเป็นไปได้ ในการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับติดต่อสอบถามก่อนนะครับ สอบถามปุ๊บ พอได้ราคาที่มันลงตัวเห็นเป็นเสียงเดียวกันก็จะมีการยื่นข้อเสนอตามมานะครับ ซึ่งสิ่งที่แอตมาดริดต้องการในตอนนี้คาดกันว่าก็อาจจะต้องการเรื่องของการลดค่าตัวของมาร์ซิยาลลงหน่อยนะครับเพราะว่า ทีมในลีกสเปนเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินค่อนข้างเยอะแอตมาดริดก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วสิ่งที่แอตมาดริดต้องการก็คือเงินที่ไม่ได้แบบเป็นเงินจำนวนมากที่เป็นค่าตัวที่ทางมาร์ซิยาลเนี่ย มีการเคาะราคากันออกมาจากแมนยูนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยของนักเตะด้วยนะครับที่อยากให้นักเตะเนี่ยลดลงมาหน่อยเพราะว่ามาร์ซิยาลเนี่ย ถึงแม้ว่าไม่ได้แบบได้รับโอกาสลงสนามไม่ได้เป็นตัวหลักในช่วงหลังเนี่ยแต่ว่าเม็ดเงินค่าเหนื่อยเนี่ยก็ติด top ๆของสโมสรเหมือนกันเพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้ถ้าเกิดลดได้ ก็สามารถคุยกับแอตมาดริดได้ในช่วงมกราคมนะครับอืม ส่วนแมนยูเองเนี่ยนะครับก็ชัดเจนแหละนะครับไม่ได้รั้งครับราล์ฟ รังนิกบอกชัดเจนนะว่าใครอยากย้ายก็ย้ายได้เลยนะครับมันเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับเขาไม่ได้รั้งอยู่แล้วนะ คือนักเตะที่จะอยู่ในยุคของเขาได้เนี่ยก็คือใจมันต้องพร้อมจริงๆ พร้อมลงสนามใจสู้จริงๆนะครับก็ประมาณนี้นะฮะเรื่องของอังโตนี่มาร์ซิยาลนะครับก็มีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆในช่วงมกราคมแอตมาดริดก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันด้วย ส่วนเรื่องของท่าทีเกี่ยวกับแบ็คขวาเนี่ยนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทีแรกเนี่ยเราเข้าใจว่าดิอาโกดาโลเนี่ยน่าจะไปครับในช่วงมกราคมนะครับแบบยืมตัวแบบซื้อขาดก็ว่ากันไปนะครับโดยมีโรม่าโดยมีหลายๆทีมในลีกอิตาลีหรือว่าในอังกฤษด้วยกันก็ให้ความสนใจเหมือนกัน แล้วก็ตามแผนการเดิมเนี่ยที่มีการเล่นข่าวออกมาก็คือถ้าเกิดราล์ฟ รังนิกมาเนี่ยตำแหน่งแรกๆนอกจากมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยน่าจะเป็นแบ็คขวานี่แหละเพิ่มเติมแบ็คขวาเข้ามาอีกหนึ่งรายในช่วงมกรานะครับเป็นตัวเลือกสำรองหรือว่าตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งรองจากวันวิสากานะครับ แต่ทำมาทำมาเนี่ยท่าทีเปลี่ยนไปก็คือว่า ดาโลในช่วง สองถึงสาม เกมที่ผ่านมาเนี่ย ทำได้ถูกใจราล์ฟ รังนิกนะครับ แล้วก็ทำซะจนวันบิซาก้าเนี่ยกลับมาแล้วก็ไปเป็นตัวสำรองนะครับนะ ก็เลยทำให้ทางราล์ฟ รังนิกเนี่ยเปลี่ยนใจครับเปลี่ยนใจให้เรื่องของเดียโกดาโลเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของทีมต่อไป แล้วก็เรื่องของแผนการการซื้อแบ็คขวาเนี่ยก็ต้องระงับกันไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มีเดโกดาโลที่ถูกใจราฟ รังนิกแล้ววันบิซาก้าก็ยังอยู่กับทีมต่อไปด้วยเพราะฉะนั้นตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยมันก็ ยังพอสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้อยู่นะครับในช่วงจนจบซีซั่นโดยที่ไม่ต้องใช้เม็ดเงินซื้อเข้ามาใหม่นะก็เป็นรายงานกันออกมาโรมาโน่ก็ยืนยันนะครับโรมาโน่นักข่าวคนดังก็ยืนยันว่าตอนนี้เหมือนกับดาโลเป็นบุคคลสำคัญในแผนการการลงเล่นของราฟ รังนิก ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับถึงแม้ว่าโรม่าเนี่ยจะมีการสนใจวางแผนที่จะยืมตัวดาโลแบบยืมตัวแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดก็จริงแต่ว่าตอนนี้มันชัดเจนแล้วว่าราฟ รังนิกต้องใช้แบ็คขวารายนี้นะครับอืมก็ได้เห็นอยู่นะฮะว่า สไตล์เนี่ยมันเหมาะกับ ระบบการเล่นของราฟ รังนิกมากกว่าวันบิซาก้าด้วยส่วนวันบิซาก้าไม่ได้แบบว่าถึงขั้นขายทิ้งครับแต่ว่าก็หมุนเวียนกันไปแหละนะ อ่ะโอเคนะครับใครที่ลุ้นแบ็คขวารายใหม่อย่างเช่นทริปเปียเนี่ยก็อาจจะสยบข่าวลือการย้ายไปก่อนนะครับ ส่วนข่าวลือของอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับแนวรับของ chelsea ที่อนาคตยังไม่ชัดเจนเนี่ยนะฮะ ก็มีข่าวว่า Manchester United ก็มีการร่วมแย่งชิงกับหลายๆทีมในยุโรปในการคว้าตัวเซนเตอร์รายนี้ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าดีลเนี้ย แมนยูอาจจะไปมีข่าวเชื่อมโยงเฉยๆนะครับ ถ้าเกิด chelsea รั้งไม่ได้จริงๆแล้วก็นักเตะเลือกย้ายเนี่ยแน่นอนครับว่า chelsea ไม่น่าจะปล่อยรูดิเกอร์ให้กับแมนยูหรอก น่าจะเป็นทีมอื่นมากกว่านะครับที่เป็นทีมนอกลีกอะนะแล้วก็แมนยูเป็นคู่แข่งร่วมลีกของทาง chelsea มันก็ อาจจะเป็นเรื่องยากที่จะยอมปล่อยแบบง่ายๆมันก็มีอยู่เหมือนกันแหละที่ chelsea เคยปล่อยถูกไหมครับแต่ว่า เขาก็ ปล่อยยากแน่นอนนะคิดว่าอย่างนั้นนะน่าจะเป็นนอกลีกมากกว่าแล้วก็นอกลีก มันก็มีหลายๆทีมบิ๊กทีมในยุโรปเนี่ยให้ความสนใจรูดิเกอร์ด้วยนะครับ แต่บางกระแสบอกว่ารูดิเกอร์น่าจะอยู่กับ chelsea ต่อไปแล้วแหละไม่ได้แบบคิดที่จะย้ายทีมอยู่แล้วนะครับเพียงแค่มันมีกระแสข่าวการย้ายทีมเฉยๆนะครับสุดท้ายก็น่าจะมีการตกลงสัญญาอะไรนู่นนี่นั่นกันไปนะครับ ส่วนเรื่องของนิสันคาวานี่กันนะครับคาวานี่มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับก็รายงานออกมาแบบต่อเนื่องนะครับตอนนี้กระแสข่าวถี่มากนะครับ ซึ่งสปอร์ตครับสื่อดังของสเปนเนี่ยก็รายงานออกมาว่าแมนยูเนี่ย มีการไฟเขียวให้คาวานี่เนี่ยสามารถย้ายทีมได้นะครับ จะเป็นบาร์เซโลนาก็ได้นะครับก็ไม่เกี่ยงเหมือนกันนะ แล้วก็หนึ่งเรื่องที่ว่ากันว่าบาร์ซ่ากำลังเป็นห่วงอยู่เนี่ยก็คือ ถ้าเกิดไปซื้อคาวานี่มาจริงๆเนี่ยไปดึงตัวคาวานี่มาจริงๆเนี่ย โอเคทุกอย่างเป็นใจเรียบร้อยแล้วนะครับแต่อีกหนึ่งสิ่งก็คืออยู่ที่ตัวของคาวานี่เองนะครับก็คือเรื่องของความฟิตของคาวานี่นะครับแล้วก็กังวลเรื่องของอาการบาดเจ็บของคาวานี่ด้วย นะเพราะว่ามีหลายๆเคสที่บาร์ซ่าไปดึงมา แล้วก็มีอาการบาดเจ็บถ้าเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสนะครับนะมันก็เป็นการเสียสูญเสียเงินเปล่าอะไรประมาณนั้นด้วยส่วนหนึ่งนะครับคาวานี่หลังๆเนี่ยมีอาการบาดเจ็บบ่อยนะครับเราต้องเข้าใจบาร์ซ่าก็อาจจะเป็นห่วงเรื่องนี้นะครับประวัติเนี่ยก็ชัดเจนอยู่นะครับโดยเฉพาะซีซั่นนี้ก็เห็นไหมฮะลงเล่น ปึ๊บปั๊บก็เจ็บอีกละอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนประเด็นปิดท้ายนะครับเกี่ยวข้องกับเฟรงกี้เดยองจริงๆมันก็ชัดเจนแล้วแหละคุณพ่อของเฟรงกี้เดยองเนี่ยมีการเปิดเผยนะว่าการย้ายไป ทีมอย่างแมนยูอย่างเงี้ยนะครับที่แมนเชสเตอร์เนี่ยสภาพอากาศมันไม่ค่อยดีนะฮะมันก็ โอเคแหละ เรื่องของฟุตบอลเนี่ยมันยอดเยี่ยมนะครับแต่ว่าเรื่องของสภาพอากาศเนี่ย อาจจะอยู่ในหนึ่งหนึ่งในการตัดสินใจของเฟรงกี้เดยองก็ได้นะครับเพราะว่าสภาพอากาศไม่ดีเนี่ยเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็มีปัญหาเหมือนกันอะไรประมาณนั้นนะนี่คือสิ่งที่คุณพ่อของเฟรงกี้เดยองพูดออกมานะครับก็เลยทำให้สยบข่าวลือกันย้ายไปนะแล้วทีนี้ก็โรมาโน่มาเน้นย้ำ เรื่องของการย้ายเฟรงกี้เดยองมาแมนยูเนี่ยก็ ยืนยันชัดเจนนะครับว่าในช่วงมกราคมเนี่ยคือไม่มีการเจรจาหรือว่าในช่วงเนี้ยแมนยูยังไม่ได้แบบมีการเปิดโต๊ะเจรจาสำหรับการคว้าตัวเฟรงกี้เดยองตามที่เป็นข่าวเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ชัดเจนมากๆแล้วนะครับว่าใครที่ลุ้นเฟรงกี้เดยองที่แบบเออรับนักหนึ่งอย่าไปซื้อมาเพิ่มเติมในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางที่แบบยังไม่แน่นมากพอเนี่ยก็สยบข่าวลือกันไปนะครับนะ ก็ อาจจะเป็นรายอื่นมากกว่าที่มีข่าวอย่างพวกไฮดาร่าอย่างเงี้ยมันน่าน่าลุ้นได้มากกว่าพวกเฟรงกี้เดยองนะผมคิดว่านะครับไปลุ้นพวกไฮดาร่าพวกไทเลอร์อดัมนะครับที่เป็นศิษย์รักของพวกราฟดังนิกดีกว่านะครับนะราคามันไม่ค่อยสูงด้วยแล้วก็ดูเหมือนว่ามันตอบโจทย์กับราฟดังนิกด้วยนะส่วนในรายแบบนี้มันเป็นข่าวผมว่ามันเป็นข่าวแบบดึงข่าวมาขายข่าวมากกว่า นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ